3 ความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ธุรกิจของคุณถูกสรรพากรตรวจสอบภาษีย้อนหลังนะคะ เพราะหลาย ๆ ครั้งวันนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือสรรพากรจะเห็นว่ามีรายรับเข้ามาค่ะในเม็ดเงินของผู้ประกอบการเยอะแต่ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในระบบภาษี เขาเองก็เลยตั้งเป็นกองสำรวจและตรวจสอบธุรกิจที่อยู่นอกระบบภาษี ซึ่งตรงนี้ค่ะเป้าหมายของปี 2566 นะคะ ธุรกิจที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คงหนีไม่พ้นคนที่ค้าขายออนไลน์นะคะ โดยเขาอาจจะดูจากอะไรได้บ้าง ข้อ 1 มีการไลฟ์สดขายของแล้วปรากฏว่าขายดิบขายดีมาก กองสำรวจและตรวจสอบธุรกิจนอกระบบเนี่ยค่ะ ก็จะเข้ามาจับตามองว่า ใครบ้างที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงและเจอภาษีย้อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ต่างๆ แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ต่างๆ พวกนี้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นเป้าของสรรพากรในปีนี้เลยนะคะ ข้อ 2 วันนี้ถ้าคุณเองอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะมีการรับจ้าง และปรากฏว่าเราเองอะค่ะถูกคนที่ว่าจ้างหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้แล้ว แต่เราอะค่ะเข้าใจผิดคิดว่าการถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้แล้วคือจบ แต่จริงๆไม่ใช่ เวลารายได้ที่ได้รับมาตรงนั้นนะคะ คุณยังมีหน้าที่จะต้องนำรายได้ที่ได้รับมายื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรด้วยนะคะ เพราะหลายๆคนเข้าใจผิด ก็เลยละเลยเพิกเฉยก็เป็นสาเหตุหนึ่งอะค่ะที่ทำให้เจอเรื่องของภาษีย้อนหลังค่ะ ข้อ 3 ยอดเงินของคุณนะคะเข้าบัญชีเยอะจากการทำธุรกิจและถูกธนาคารนะคะส่งให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว เพราะทุกๆคนนะคะที่เข้าเกณฑ์ 3,000 ครั้งหรือ 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไปที่ถึงเกณฑ์ปุ๊บ แบงก์ non bank e-wallet ใช่ไหมคะเขาจะสำรวจพวกนี้สำหรับข้อมูลตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาเมื่อถึงเกณฑ์ปีนี้ใช่ไหมคะเขาจะส่งภายในมีนาของปีถัดไป ตรงนี้ค่ะก็อาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้ได้ในอนาคตจากข้อมูลต่างๆที่สรรพากรเข้าไปเก็บไว้ในระบบของเขานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ และถ้าอยากจะรับสาระความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ